ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พบกับผมแมนซาวนะครับเกียงเสียงบ้านๆ วันนี้อยู่กับซีฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ กับแมคโครอะไรโกบีนะครับ นะครับมาดู การทำงานของ ทีมงานนะรถดัม หกล้อดัมนะครับ ทีมงานเสียลบเจริญทรัพย์นะครับ อากาศร้อนนะครับช่วงนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าอากาศมีแดดบ้างก็ร้อนนะครับ ก็ไม่ได้อัพคลิปนานนะครับ หาคลิปลงให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ไม่มีนะครับไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรแล้วนะครับ งานก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็เอาการทำงานของรถหกล้อมาให้ชมกันนะ อันนี้เสียต้อมหรือเปล่าเสียต้อมนะครับคันนี้ วันนี้วิ่งด้วยกันห้าคันนะ หกล้อดำห้าคันครับ เป็นงานทอยดินนะครับ แรงมากครับวันนี้อากาศปีนี้ถือว่าแรงนะ ปกติหน้านี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ก็ได้วานนา วานหว่านข้าวหว่านนาแล้วกันแล้วนะครับ ว่าปีนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเกิดไม่เกิดนะครับทำนาก็ หว่านข้าวแห้งนะครับ ครับก็มาลงอัพคลิปกันสักหน่อยนะครับ ไม่ได้อัพคลิปนานแล้วนะครับสำหรับ YouTube นะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมผมอยู่นะ ก็ขออภัยด้วยนะไม่ได้อัพคลิปนานนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็มีโอกาสจะอัปเดตคลิปไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ทำงานก่อนสวัสดีครับ